อยากมีความสุขไหม มันง่ายนิดเดียว อย่าเที่ยวเอาทุกข์เข้ามาใส่ใจ อะไรสนุกเราก็ทำเข้าไปค่ะ อย่างเช่นมาเที่ยวชมธรรมชาติสวยงามทุ่งนาเขียวๆ สดชื่น แล้วก็มีทุ่งนากำลังข้าวกำลังออกรวงสีเหลืองด้วยนะคะ อาภรณ์พาชมทุ่งนาค่ะ อาภรณ์พาชมทุ่งนาค่ะ อะไรที่สนุกมีความสุขก็ทำไปค่ะ ความทุกข์เราไม่คบนะคะ เราไม่คบกับความทุกข์ ท้อก็อาภรณ์ก็ลูกท้อก็โยนให้ลิงมันถือไปแล้วค่ะ เราจะไม่ท้อ เราจะไม่ถอย เนี่ยค่ะ ทุ่งนาสีเหลือง ออกรวงสีเหลืองสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ มารับรับพลังงานบวกจากธรรมชาติวิวทิวทัศน์สวยงามสวยงามนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ เนี่ยค่ะ การทำคลิปที่ว่าสดๆ การถ่ายทำคลิปด้วยตัวเองเป็นคลิปต้นฉบับเนื้อหาสาระสร้างสรรค์มากๆค่ะ